จะลองจับเวลาเล่นๆดูนะเพื่อนนะ ว่า ขณะที่ถ่ายทำ ว่าจะใช้กี่นาที ดวงอาทิตย์ถึงจะผ่านยอดเขาขึ้นมา ตอนนี้ถ่ายทำได้สิบหก สิบเจ็ดวินาทีแล้วเพื่อน เราเราจับภาพไปด้วยกันนะเพื่อนนะ จับภาพไปด้วยกัน ขณะที่เราจับภาพก็ดู ความแสงสว่างเขาจะมีขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อน อ๋อ นี่ค่ะ พออากาศดีๆเขาก็จะเอาเรือออกออกเล่นเลยเพื่อน อืมเขาจะขับเขาจะขับเรือออกชมวิวเลยค่ะ อืม จ้ะดูซิเขาเอาหมาเข้าไปน่ารักจังเลย อืม จ้ะ อุ้ยสวยเพื่อน แดดออกแล้วทำให้สวยงามมากเลย จ้ะ อุ้ยสวยสวยสวยเพื่อนจ๋า สวยมากเลยจ้า อุ้ย ยิ่งแสงสว่างมายิ่งยิ่งสวยจ้ะเพื่อนจ๋า ตอนนี้ ได้หนึ่งนาทีกับแปด วิแล้วนะคะ อ่า ดวงอาทิตย์ก็ยังไม่โผล่จ้ะเพื่อน ดวงอาทิตย์ก็ยังไม่โผล่นะจ๊ะ มาชมนะเพื่อน จะลองจับถึงสามนาทีดู ถ้าดวงอาทิตย์ไม่โผล่ก็ ก็คงจะหยุดถ่ายทำค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแสงสว่างก็ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วทำให้บรรยากาศดูสว่างขึ้นมากเลยเพื่อน นี่แหละค่ะ เราถึงต้องการแดดกัน จะเวลาแดดออก ทั้ง ทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ก็ร่าเริงกันจ้ะเพื่อน ตอนนี้ถ่ายทำได้ สองนาทีแล้วเพื่อน แสงก็ยังไม่มานะ แต่ว่าเขาก็เพิ่มความ อ่า เจิดจรัสขึ้นนะเพื่อนนะ จ้ะ เพิ่มความเจิดจรัส ของแสงขึ้นจ้ะเพื่อน เราก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ ขณะที่เรากำลังจับเวลาอยู่จ้ะ ชมเสากระโดงเรือไปก็แล้วกันนะเพื่อนนะ ชมเรือแล้วก็ ชมเมฆหมอกฝั่งโน้นนะเพื่อนนะ โน่นค่ะ หมอกปกคลุมเหมือนเดิมจ้ะเพื่อน จ้ะ เราก็กลับคืนมานะเพื่อนนะ เรากลับคืนมาจับเวลาที่ยอดเขาอีกจ้ะ กลับคืนมาที่ยอดเขาอีกนะเพื่อนนะ ตอนนี้ถ่ายทำได้ สองนาทีกับห้าสิบสี่วินาทีจ้ะเพื่อน ลมอ่อนๆจ้ะเพื่อนจ๋า มาดูลมพัด ดอกหญ้านะเพื่อนนะ มาดูลมพัดดอกหญ้าจ้ะเพื่อน บรรยากาศ ให้จริงๆเลยเพื่อนจ๋า ตอนนี้สามนาทีกับสิบเก้าวินาทีจ้า แดดก็ยังไม่โผล่นะเพื่อน ก็คงจะ จบคลิปนะเพื่อนนะ ค่ะ ขอบคุณมากจ้ะเพื่อนจ๋า